เจริญพรท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาพบกับ โคกหนองนาดาราโมเดล ของคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรกับคุณบอยพิษณุนิ่มสกุล หลังพายุโนรู พัดผ่านครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ว้าว น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ท่านผู้ชมครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ชุ่มชื้น ร่มรื่นครับ แต่ที่สังเกตเห็นได้ว่า บนโคกนะครับท่านผู้ชมจะไม่ท่วมอยู่แล้วนะครับ แต่ในนา ก็ต้องมีน้ำเต็มนา ในหนองมีน้ำเต็มหนองนะครับในโคกบนโคกก็ จะตลอดปลอดภัยจากน้ำท่วมครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็โอ้โหพายุพัดผ่านครับ ต้นไม้หัก และที่สำคัญก็คือ หักลงบังถนนด้วยสิแล้วก็หักลงในนาข้าวด้วย ความเสียหายของแพนเค้กเขมนิจนะครับก็ พรุ่งนี้หลวงพ่อสังคมกับทีมงานศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ สุรินทร์ก็จะมาเอา ต้นไม้ออกจากนาข้าวให้กับแพนเค้กครับ เล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดา หลังจากฝนฟ้าคะนองพายุเข้า ทำให้เราต้องมาสำรวจและก็พาท่านผู้ชมมาชมโคกหนองนาดาราโมเดลครับ จาก โคกหนองนา แพนเค้กเขมนิจจามิกรและบอยพิษณุ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ขอเจริญพร